พาชมสวนกระท่อม ใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับ ท่อมอายุเกือบจะสองปีแล้ว ท่อมก้านแดง ของบ้านอ่างหินน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ บำรุงต้นไปเรื่อยๆก่อน ดูแล หญ้าก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า เดือนหนึ่งตัดหญ้าครั้งหนึ่ง ก็ รอโอกาสไม่รู้ว่าจะมี โอกาสได้ แปรรูปหรือเปล่านะครับเพราะว่า รัฐบาลก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลย หลอก ไม่ได้หลอกครับผมเพียงแต่ว่า เหมือนกับให้ชาวบ้านปล่อยให้ชาวบ้านมีความหวัง แล้วก็ปลูก นะครับ ก็ลองดูว่าจะ ที่ผ่านมาจะเป็นการเสียเวลา เปล่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับก็ลองดู ครับ นี่นะครับ ต้นก็สมบูรณ์ เพียงแต่ว่า ต้องเร่งปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็ปลายฤดูฝนแล้วนะครับเดือน ตุลาปลายเดือนตุลาแล้ว กระท่อมยังไม่สองปีนะครับผมก็ เกือบจะสองปีแล้วล่ะปีกว่าๆ ครับ ส่วนนี้ก็จะงามนิดนึง นะฮะใบก็จะเขียว นี่ครับส่วนนี้จะ โตเท่าๆกันเลย สวยงาม ก็คงต้องปล่อยให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติก่อนนะครับหมายถึงว่าความ เจริญเติบโต ยังไม่ได้มา ปรับแต่งกิ่งอะไรของมันนะครับ ก็ต้องปล่อยไปก่อน ทำการแดง ครับ นี่ฮะ ก็มีเก็บขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตาม สมควร อันนี้เป็นก้าน เขียวแตงกวา แต่เขาบอกว่าเป็น หางกั้ง หางกั้งโพใหญ่นะครับตอนที่ซื้อมาจาก ปทุม อันนี้ก็โตมากแล้วนะครับ โตมากแล้ว ซื้อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ทำการแดง โซนนี้ก็จะงามนิดนึงนะครับ ก็ฝาก มาให้ชมเฉยๆนะครับไม่มีประเด็นอะไรแค่รอ ช่วงเวลาที่จะเก็บผลผลิตแล้วก็ แปรรูป ได้นะครับ ถึงตอนนั้นกำลังใจถึงจะกลับมา ครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับใครที่ ยังมีความหวังกับใบกระท่อมอยู่ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ